นะครับผมรับรางวัลก่อนแล้วกันนะ
มาเอารางวัลกันดีกว่า
อ่ะรับรางวัลจากเต๋าเลยแล้วกันนะครับ
เอามีถั่วไหม
<laughs> ต้องบอกก่อนว่ารางวัลเนี่ยเป็น gift set นะครับผมจากรีนัทและทาบิ และ อ่ะเดี๋ยวของขอของให้ของรางวัลเสร็จก่อนผมมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษสำหรับแฟนๆคลับทางนี้ได้ของไปเรียบร้อยแล้วอยากได้กอดไหมครับ
เดี๋ยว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 
ยังยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีสิทธิ์ ยังไม่มีสิทธิ์
โอ้โหดีดตัวกันขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อเอามาเลย คนแรกผ่านไป มา คนต่อไปเลยครับ อ่ะคนคนต่อไปเลยครับผม
ไม่มีแล้วฮะ
บอกนะหนึ่งสองสามไม่มีอดก่อนนะหนึ่งสองแน่ โอ้โห อ่ะคนต่อไปเลยครับนี่คือของรางวัลสุดพิเศษสำหรับวันนี้นะเนี่ยอืม
ขึ้นมาเต็มข้าง
อ่ะ ต่อไปอ่ะคุณแม่ด้วยคุณแม่ด้วยคุณลูกแล้วคุณแม่ด้วย โอเค ตอบ
อะไรนะฮะ
น้องด้วยมาครับ
เดี๋ยวน้องถอดชุดก่อน
ผมรู้สึกวันนี้ผมได้เติมเต็มมากเลยครับ มามามา ไม่ไม่ใช่อันนั้นเสื้อน้องอันนั้นเสื้อน้องครับ
เอา <laughs> ถอดถอด
อันนั้นเสื้อน้อง เออ
ไม่เอาไปเตะบอลไหมสุดท้ายไปเตะบอลไหม
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อไป อืมฝั่งคชาบ้างครับผมรับของรางวัลจากคชาไปเลยครับมา รับปีเสร็จต่อเนื่องด้วยกอดเลย มาหนึ่งสองสามเออ